สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด 7 ตันครึ่งนะฮะของยี่ห้อ KOMATSU มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็น KOMATSU รุ่น PC 78 US-6N0 นะครับลูกค้าครับนี่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะหล่อๆสวยๆเลยนะครับเป็นรถขุดขนาด 7 ตันของ KOMATSU นะซึ่งบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมานิดนึงแล้วนะฮะลูกค้าครับเป็นตัวนิยมเลยนะฮะเป็นรูปทรงโฉมใหม่นะลูกค้าครับแต่ว่าเขายังคงความดูแลรักษาง่ายในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขาไว้อยู่นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ยังคงใช้งานเป็นเครื่องยนต์ direct ธรรมดาอยู่นะครับลูกค้าครับโฉมใหม่ระบบภายในเป็นหน้าตาแบบใหม่นะฮะแต่ว่ายังคงความดูแลรักษาง่ายในส่วนของตัวเครื่องยนต์เอาไว้อยู่นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าเกิดจะให้เทียบเท่าตัวนี้นะฮะกับรถพวก PC60 เนี่ยเขาจะเป็นเทียบเท่ากับตัว PC60 รุ่น 7 นั่นเองนะครับลูกค้าครับแต่ว่าต่างกันแค่ body นะครับตัวนี้จะเป็นรหัส US จะเป็น body ท้ายมนนะครับเน้นความคล่องแคล่วคล่องตัวเป็นหลักนะครับลูกค้าครับนี่มาใหม่เลยหล่อๆสวยๆนะครับเป็นสเปคแท็กเหล็กหุ้มเกียร์ย่างแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าทำออกมาเอาใจลูกค้าสายใช้งานก่อสร้างเลยนะครับลูกค้าครับเดินบนพื้นปูนพื้นถนนเนี่ยไม่เป็นรอยแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับนี่สวย boom arm รอยร้าวรอยด่างไม่มีนะครับตะขอยกน้ำหนักที่มุ้งกีก็แน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับนี่หล่อๆสวยๆเลยนะครับPC 78 US นะครับตีตาด้านข้างบ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนแบบนี้เลยด้านหลังก็ตีตา KOMATSU แบบนี้เลยนะครับนี่หล่อมากสวยมากนะครับตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูหัวเก๋งกันหน่อยประตูทางขึ้นของเขานะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบบใหม่และจะเป็นประตูสไลด์แบบนี้นะครับนี่นะฮะเน้นความคล่องแคล่วคล่องตัวเป็นหลักเลยนะครับไม่ต้องเผื่อพื้นที่ในการเปิดประตูที่ต้องค่อนข้างเยอะเลยนะครับสไลด์แบบนี้ได้เลยนะฮะเรียกได้ว่าคล่องตัวดีมากนะครับอ่ะขึ้นไปด้านบนนะครับชึบนี่สภาพหน้าตาภายในสวยนะครับตีตา KOMATSU แบบนี้เลยเบาะของเขานะฮะสวยมากๆนะครับนี่นะฮะอ่ะลองขึ้นไปนั่งดูนะครับเชฟ feeling ก็จะประมาณนี้นะพวกแอร์การทำความเย็นนะครับก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้เลยนะครับนี่เดี๋ยวลองเป็นรอบต่ำสุดให้ดูนะครับเดี๋ยวเริ่มจากการกดตัวก่อนเลยนะครับนี่ เชฟ นี่กดตัวนะครับนี่นะครับลอยได้นิ่มๆสบายๆเลยนะครับปั๊มนี่บอกได้เลยว่าแรงดีเหลือๆนะลูกค้าครับนี่นะฮะ control นะฮะใช้งานได้ครบดีปกตินะครับนี่สวิงซ้ายขวานะครับกวักบูมเขาออกได้นิ่มๆดีปกติเลยพร้อมลุยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองตัวเดินกันบ้างนะครับนี่นะฮะถอยหลังนะฮะเดินหน้านะครับ นะบิดตัวทีละข้างนะครับนี่นะฮะก็สู้แรงได้ดีมากๆเลยอันนี้คือลองแบบรอบต่ำสุดให้ดูนะลูกค้าครับนี่บอกได้เลยว่าพร้อมบวกพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรานะฮะไปดูด้านหลังเครื่องยนต์กันเดี๋ยวผมต้องเอากุญแจไปไขก่อนนะลูกค้าครับไขแล้วก็เปิดฝาเครื่องเดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องของเขากันต่อนะครับไปเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับผมถัดขึ้นมานะฮะผมก็ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขารอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องของเขานะฮะก็จะเป็นตัว KOMATSU 4D95L นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์ของเขานะฮะจะวางเรียงคู่กับปั๊มไฮดรอลิกของเขาเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูพร้อมกันเลยนะฮะทั้งในส่วนของเครื่องกับปั๊มเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับทั้งในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็ปั๊มของเขานะฮะก็มาแห้งๆสวยๆดีปกติเลยนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่แล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาในตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะหล่อๆสวยๆนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว PC นะฮะ 78 US 6N0 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจเนี่ยนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะครับพวกแรมปั๊มเครื่องตัวเดิมของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ค่าตัวของเขาไม่แพงด้วย 600,000 กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้กับตัว PC 78 US 6N0 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะครับสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ